เฮ้ย เหรียญยักษ์โอ้โหมีมีกี่เหรียญ ทุกเหรียญเลยอันนี้ในกับเหรียญนี่เหรียญใหญ่ที่เอามา ปุ๊บกับด้านหลังเป็นไงคอยดู นี่มุมเดียวกันเลยโชว์เหรียญหน่อย นี่ไง สวัสดีครับ
ครับ
นี่อายุน้อยร้อยทริปปิดเทอมนะครับ
มีเทอมแล้ว
ปิดเทอมแล้วน้องน้ำเงินอยากมาเที่ยวกรุงเทพอยากเจออะไรที่กรุงเทพ
เหรียญ
วัดในเหรียญนี่เลยของพ่อนี่ครับทุกคนก็คือ
พ่อมันเล็กเกินไป
อะไรนะ
มันเล็กเกินไป
มันเล็กเกินไปมองไม่ชัดครับทุกคนอ้าว
เอาดึง
ทำยังไงทำยังไงมันเล็กเกินไปเนี่ย ไปไหน นี่ตอนนี้เราอยู่กันหน้าวัดพระแก้วเลยวัดพระแก้วนี่จะเป็นเหรียญอะไรเหรียญบาท
เจอแล้ว
เฮ้ย เหรียญยักษ์โอ้โหมีมีกี่เหรียญ ทุกเหรียญเลยอันนี้จะเป็นเหรียญบาทนะครับโอ้โหน้องน้ำเงินเตรียมมาเลยเหรอเหรียญยักษ์จะได้เห็นชัดๆเดี๋ยวเราไปตามหามุม มุมนี้กันว่ามันอยู่ตรงไหนโอเคไหม อ่าโอเคไหนวัดพระแก้วนี่วัดพระแก้วอยู่ด้านหลังเราเลยนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะถามพี่รถตุ๊กๆดีกว่าว่า อ่ามุมเนี้ยไปทางไหนนะอ่า
พี่ครับจะไปวัดเหรียญบาทอะครับที่มุมนี้อะมุมในเหรียญเนี่ยต้องไปทางไหนครับ
โอ้ยน้อง เดินข้ามถนนนี่ไปทางท่าช้างเดี๋ยวก็ถึง หรือจะไปกับพี่ พี่คิดสามร้อย
โอ้ไม่เป็นไรครับงั้นขอเดินไปดีกว่าครับร้อนๆอย่างนี้ครับ
เอาต้องไป เดี๋ยวต้องเดินผ่านหน้าวัดพระแก้วไปนะครับเดี๋ยวตามน้องน้ำเงินมาเลยนะครับไป let's go ไปตอนนี้น้องเงินอยู่ด้านในวัดพระแก้วแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เจอมุมที่เป็นเหรียญบาทเลยอะเนาะ น้ำเงินอยากมาเห็นด้านในก่อนนะนี่ทุกคน ร้อนมากกรุงเทพตอนนี้แต่สวยนะเป็นไงวัดสวยเนาะ สวยมาก ฝาภาพฝาผนังสวยไหมครับลูก แล้วเป็นไงทุกคนวันนี้ บอกทุกคนคนเยอะมากใช่ไหมแล้วก็ร้อนมากด้วยกรุงเทพเดี๋ยวพาให้ดูบรรยากาศด้านนอก อ่าโอ้โหทุกคนดู
ว้าว
นี่ คนเยอะมากๆเลยเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเดินดูตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนไปตามหามุมเหรียญบาทดีกว่านะลุงเนาะ
ทุกคนนะครับ ตอนนี้เหมือนน้องน้ำเงินจะเจอแล้วนะครับ
เหมือนจะเจอนะไปมุมเหรียญบาทคือเดินในวัดพระแก้ววันนี้ ร้อนมากแล้วคนเยอะมากๆนี่ขนาดเป็นแค่เหรียญแรกเนาะยังเหนื่อยขนาดนี้เลย เดี๋ยวใจช่วยน้องนับเงินกันด้วยว่าจะเจอมุมเหรียญบาทหรือเปล่า
ครับทุกคน
ไหนเหมือนหรือเปล่าในโชว์ในกับเหรียญนี่เหรียญใหญ่ที่เอามา ปุ๊บกับด้านหลังเป็นไงคอยดู นี่มุมเดียวกันเลยในที่สุดก็เจอแล้วเป็นไงภารกิจแรกของเรา
สำเร็จ
สำเร็จแล้วไปนี่ครับทุกคนสวยมากครับ ดูสิครับเหมือนไหมอึ๊บ อ่าเหมือนอยู่นะครับนี่มุมนี้เลยนะครับทุกคน ไป let's go ไปหาเหรียญที่สองกันต่อ เอานี่นะครับตอนนี้อยู่ที่วัดที่สองแล้ววัดสระเกตนะเป็นวัดอะไรไหนทุกคนดูเหรียญ
วัดสองบาท
โอ้โหเหรียญยักษ์วัดสองบาทแต่ว่าด้านหลังนี่ครับด้านหลังทุกคนจะเป็นมุมนี้เลยแต่เขาบูรณะอยู่นะ เขาบูรณะอยู่ก็คือมันจะมัน
ยังยังสร้างไม่เสร็จ
ไม่สร้างเสร็จแล้วแต่เหมือนเหมือนกับซ่อมบำรุงเนาะเนี่ยมันจะไม่เป็นลักษณะอย่างนี้ แต่เหรียญสองบาทนะครับนี่วัดสระเกตคือวัดอะไรวัดวัดภูเขาทองนะครับนี่ดู จริงๆมันจะลักษณะนี้เลย แต่ว่าเขาบูรณะอยู่นี่ อันเนี้ยทำไมถึงเปลี่ยนชุดบอกทุกคนดิเพราะว่าเมื่อวานน่ะ ร้อนมากเมื่อวานเราไปได้แค่วัดวัดเหรียญอะไร
หนึ่ง
วัดเหรียญหนึ่งบาทแล้วก็คือร้อนมากก็เลยไม่ไหว เช้ารุ่งขึ้นเราก็มาใหม่นะวันนี้นะก็มาตาม ตามวัดในเหรียญกันต่อโอเค let's go
ไป
อยู่บนตุ๊กๆนะเดี๋ยวให้พี่เขาไปส่งอ่าที่วัดนี่เลยไหนในมือวัดอะไรวัดเหรียญสิบ มันถ่ายมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่งแล้วจะเห็นเป็น วัดอรุณอย่างนี้เลยอ่าเดี๋ยวไปดูกัน
กลับมาที่เดิม
เอาละครับทุกคนนี่อีกหนึ่งภารกิจด้านหลังเราคือวัดอรุณวัดในเหรียญอะไรเอ่ย
เจ็ดสิบ
ไหนดูซิเหมือนกันไหมมุมนี้อ้าวนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันอืม นี่ครับวัดอรุณนะครับจริงๆถ้าเรามาตอนเย็นเนี่ยแสงจะสวยมากเลยนะครับนี่มุมนี้เลยมุมในเหรียญสิบแนวเหรียญไหมพ่อดูหน่อยสิครับนักเรียนแปลเหรียญให้ทุกคนดูซิว่ามันเหมือนกันไหมที่เรามาหาเนี่ยเดี๋ยวเขาหาว่าเรามาไม่ถึงสถานที่ของจริงโชว์เหรียญหน่อย นี่ไง ปิดเทอมปีนี้ของน้องนับเงินพิชิตวัดหลังเหรียญนะครับนี่วัดอรุณ เฮ้ยฟันหล่อเลย อุ้ยเหรียญมันมันเท่าหน้าลูกเลยเนี่ยดูดิเทียบดิ
วันนี้
กับหน้าลูกเนี่ยใหญ่กว่าเหรียญสิบเนี่ยจะเป็นเหรียญสิบพิเศษ ได้รถแล้วโอเคเดี๋ยวพี่เขาไปส่งถนนดินสอนะเพราะว่าแม่ป๊อปรออยู่ไป let's go ร้อยสามสิบโอเค
กระโดด
พี่ซิ่งแน่นอน หมดละ อยู่บนรถอะไรนี่ได้อะไรมาอีกแล้ว
ได้ปืน
ได้ของเล่นมาอีกแล้ว เสียงมันจะดังสักหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้มีไมค์ติดนะ อันนี้เรานั่งรถตุ๊กๆนี่ นั่งรอบวัดพระแก้วเลยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นวัดอรุณนะเหรียญหนึ่งเหรียญบาทอ่าเหรียญเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสิบบาทแล้วก็วัดภูเขาทองนี่จะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะ แต่ว่า
แต่มีวัดเดียวที่ไกลมาก
ไม่ได้ไกลเท่าไหร่เออแต่มันไกลจากจุดนี้ก็คือ
วัดห้าบาท
วัดเหรียญห้าบาทอ่ะเดี๋ยวเรานั่งรถตุ๊กๆไปหาแม่ป๊อปที่ ถนนดินสอ แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งขับรถยนต์ไปวัดเบญจมบพิตรไปดูเหรียญห้าบาทของจริงกันว่าจะสวยงามขนาดไหนโอเค ยิงเลยปัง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 
แม่ปัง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 
อ่า ดูดิตอนนี้อยู่วัดวัดเหรียญอะไรครับ
ห้าบาท
ไหนเอาให้ดูหน่อยเหมือนกับเหมือนกันหรือเปล่านี่ด้านหลังเป็นเหรียญห้าบาทนะครับวัดเบญจมบพิตรครับไปดูเร็ว นี่ เหมือนไหมโอ้โหเหมือนมากเนาะ
ดูสิ
สวยมากเลยนี่อันนี้เป็นครั้งแรกของพ่อเอเหมือนกัน นี่
มัน
ไหนเราเอามาเทียบกันนี่น้องน้ำเงินลองมาเทียบดิ
หนูเหมือนกัน
ปุ๊บ เลื่อนมาช้าๆอันน่านี่เลยของแท้ใช่ไหมสวยมาก นี่นะครับ ตอนนี้ถึงแล้วครบแล้วเนาะทริปนี้ทริปปิดเทอมตามหาวัดหลังเหรียญอะไรบ้างที่เราเจอมา เหรียญเหรียญหนึ่งบาทเมื่อวานเนาะแล้วก็เมื่อเช้า
หนึ่ง
วัดภูเขาทองเหรียญสองบาทแล้วก็วัดอรุณเหรียญสิบเนาะแล้วก็มานี่ปิดท้ายที่เหรียญห้าวัดเบญจมบพิตรด้านหลังของพวกเราเลยนะครับ เป็นไงครับใครที่อยากมาเที่ยวกรุงเทพเนี่ยช่วงปิดเทอมนะแนะนำเลยนะครับได้ความรู้ด้วยสนุกด้วยมาเที่ยววัดอย่างนี้เนาะน้องน้ำเงินชอบชอบวัดไหนมากที่สุดบอกทุกคนสิ
ฮะ
ชอบวัดไหนมากที่สุดชอบเหรียญอะไร
วัดสิบ
วัดสิบวัดอรุณใช่ไหม
ใช่
อ่า
และนอกจากน้องนับเงินจะได้ไปเที่ยววัดด้านหลังเหรียญทั้งสี่วัดครบแล้ว น้องน้ำเงินยังได้เที่ยวในสถานที่สำคัญของกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆัง ศาลหลักเมือง เสาชิงช้า ถนนเยาวราช หรือจะเป็นร้านขนมอร่อยๆอย่าง มนนมสดนี่ครับ อร่อยมากๆน้องน้ำเงิน confirm มาเลยนะครับ โอ้โห ขนมปังน่ากินมากเลยน้องน้ำเงิน อันนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ย อ๋อ มนนมจากเต้า เอ๊ะ นมจากเต้าอะไรมันมนนมสด อ๋อ ร้านมนนมสดเป็นไงรสชาติ มับเข้าให้ โอ้โห คำแล้วคำเล่านี่ อร่อยแบบนี้ต้องมาลองนะครับ
เติมพลังก่อนเนาะ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรห้ามเอาอาวุธเข้ามาใช่ไหม
และที่สำคัญได้ชมเมืองหลวงเมืองกรุงเทพยามค่ำคืนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาบนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมบันยันทรีกันด้วยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนับเงินด้วยนะครับ
ใช่ เป็นไง
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ